นะ
สบายดี มาเด้อมาเด้อมากิน ห่อเมี่ยงปลาทู
อืม
ไม่มาเหรอ
อืมเป็นกลางวันนี่เป็นอะไรที่แบบ
เป็นหนู
สแมนคุณ
กล้องนี่กล้องนี่ชัดแจ๋วมาเลยถ่ายกลางวันเนี่ย
มามามา กินกับเจ เจสองเจ
ทำไม่น้ำเลยมันรู้ มึงทำให้ดูแบบไม่ถ้าคือมันถูกสเปคไม่ได้ไม่เอา
กินกับเท่าแก่
ใส่มือเลยนะมากินเองเนี่ยนี่
เออกินเองเนาะ
บริเหตุบริเหตุขายเลย
นี่อ่ะ
อ่า มาบุกกับแหม่มทำงานนะทุกคนเลย หนึ่ง อี พี เนาะ อี พี หนึ่ง นี่วะ นี่นะทุกคน มาม่าแสบๆกันเด้อ พี่นนท์เป็นเหลี่ยม อืม สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคนทุกคนวันนี้มาพบมาพอกับสองบ่าวหยองนาห้วยไร่คือเก่าพี่น้อง วันนี้เข้ามา ถ่ายอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ช่างแหม่มทำงานเนาะวันนี้เข้ามาถ่ายกลางวันเนาะทุกคนเนาะ มาตามติดชีวิตช่างแหม่มบ่าวหยองหนึ่งวันเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่าย ให้ทุกคนเบิ่งว่าช่างแหม่มเฮ็ดงานเฮ็ดจังไดแน่เนาะทุกคน อ่าเฮ็ดงานอยู่อยู่ไทยเนาะแรงงานลาวเฮา เออสาวแหม่มเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแหน่ สาวแหม่มสาวนุ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวบ่าวหยองสิถ่ายเบิ่งตอนนี้ ว่าเขาเฮ็ดหยังกันอยู่ ในถ่ายเบิ่ง ตอนนี้สาวแหม่มไป ยังเฮ็ดยังห่อยังห่อขนมจีบขนมเปี๊ยะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะ
กำลังจะมาทำงาน เราแล้วก็ร่วงแล้ว จะทำงาน มาถึงก็ เพิ่งมาถึงเจ็ดพาทำงาน
ทำอะไรกัน
ไม่เหนื่อยเรื่องไม่ เอ่อวันนี้มากินเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะนะคะ มันมันจะไม่สวยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ยุ่มๆค่ะตอนนี้ก็
กินเอง
มันก็เข้าปากเลยนะคะ แล้วมันจะวางไปได้ อ๋อ
เออครับแม่แม่ม
ไอ้อย่าง
สวัสดีกล่องนะ
มือบ่วาง
หา
มือบ่วางจ้า
อาดีๆ
มือบ่วางจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาห่อก่อนจ้ะ
เดี๋ยวจะห่อให้เบิ่งเอามา
มาตามติดตามติดชีวิตร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งวันเอามาเนี่ย
แล้วก็ใส่ผักนี้ ไปแกะ
อันนี้เข้าเข้าเกิดอะไรยัง
จับ
ทำไมทำแล้วคำไม่เคยเล็กเลยอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ้าผมทำนี่พี่นนท์ถ้าผมทำนี่ผมต้องสองเลยนะผมห่ออะสอง
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
ผมห่อสองนะผมไม่ได้ห่ออันเดียวนะ
ก๋วยเตี๋ยวห่อไปเป็นอย่าง อันนี้เมี่ยง
ซี ใส่อย่างเดียว
เตี๋ยวห่อจะมันเป็นผัด ข้างในเป็นไส้ผัด
จะห่ออะไรยังไงเลย อืมเอาล่องล่องล่องกันนุ้ย
มาเด้อมาเด้อ
ใส่และ
เอา
หนามมัน
โอ้
น้ำจิ้มยัง
อืมแซ่บวะ
ถ่ายถ่ายโจ้ถ่ายโจ้นา
โอ้ย
สเปคสเปค
ถ้าถ่ายไก่ๆตัวนะใช่ไหม เนี่ย
สบายดีมาเด้อมาเด้อมากิน
ตามไม่ได้
ห่อเมี่ยงปลาทู
อืม
ไม่มาเหรอ
อืมเป็นกลางวันนี่เป็นอะไรที่แบบ
เป็นหนู
สแมน
กล้องนี่กล้องนี่ชัดแจ๋วมากเลยถ่ายกลางวันเนี่ย
มามามา กินกับเจ เจสองเจ
ทำไม่น้ำเลย
กินกับเท่าแก่
ใส่มือเลยนะพอกินเองเนี่ยนี่
เออกินเองเนาะ
บริเหตุบริเหตุขายเลย
แล้วทำไมถึงเติมน้ำอ่ะ มาหาคลิปอยู่เรื่อยเลยเหรอ
เออป้ามาหาคลิปอยู่เลยมา
เติมเติมอยู่
ป้าบ่นป้าบอกมาหาคลิปอยู่เรื่อย มาหาหน่อย จะได้คลิปลงช่องหน่อย
ได้
ป้าหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ามาอีกแล้ว สุดยอดเลยวะ ฝากทุกคนเอ็นดูเฮาในเด้อเบิ่งคลิปบ่ยองแหน่ เงินจะคิดได้เข้าจะคิดได้ทอนได้ไหมเบิ่งโฆษณาในเด้อครับผม เงินยังไม่ถึงร้อยเหรียญเลยตอนนี้เป็นปีแล้ว
เบิกได้เมื่อไหร่อ่ะ
ยังเบิกไม่ได้เลยเบิกได้ตั้งนู้นครั้งเดียวตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
ต้องกี่เท่าไหร่ถึงเบิกได้
ร้อยเหรียญมันก็ให้เบิก
คลิปนี้แหละแตก
แตกแน่นอนใช่ ก็ให้สมพรปากปังๆนี่เบิ่งเจไล่กิน
ไม่ยาก
นี่
เจียวไม่ยากอ่าจิ้มจิ้มมาจิ้ม
มา อืม
เขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไรเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเอ้ย
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
เจ๊ไอคนพวกเวียดนามพวกนี้เขาชอบกินแบบนี้นะใช่ไหม
เออเออมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร
เวียดนาม เมี่ยง
เออของเขาเรียกอะไรเวียดนามนะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเออแหนมเนือง
แหนมแหนมเนือง เออแหนมเนืองแต่ว่าแป้งเส้นแป้งเขาก็จะเป็นแป้งแห้งแล้วไปแช่น้ำ
ใช่ใช่ใช่มันชงคล้ายๆกัน อือหือแต่เวลาเขาทำนะเขาทำสดๆเลยนะแบบปั่นแบบ ผมเคยไปแบบมีเพื่อนแบบทำอะตอนอยู่กรุงเทพ แหนมเนืองเวียดนามอะ คือใส่หน่อยแต่
อืม อืมทำตาตี้แล้วนี่ก็ เอาให้แฟนก่อน
อืมเพื่อนไปไหน เที่ยวหนึ่ง ให้ไป อื
อืม
มทำไมหนาคือขาวแต่ในกล่องข่อย
ใครจ้า
ข้าวแห้งเลยเลยนะในกล่องกล่องข่อยบริกินตัวได้เนี่ย เอามาแล้วเหรอเอาเลยเอาเลยอันนั้นไม่ได้นะจ๊ะอันนี้ของแพนสารทำให้สารจ้ะ เพรรี่ น้องแพรรี่
ผมจะทำให้เธอดู อืม
พี่นนท์
บอ
พี่นนท์ไม่พี่ดูเนี่ยกลางวันนี่แบบ
อืม
อืม
ทำแบบนี้
กล้อง
คล้ายๆห่อกระปุ้นบ้านเฮานะแล้วก็เอาปลาใส่ เอาใส่ทุกอย่างเลย เป็นจะได้ต่อบัตรจากโมงคุณเนี่ย คนหลาย
เดี๋ยวไปบ่ได้แน่แน่
เดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยว นี่ทุกคน เดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวเราเสียออกไปถ่ายข้างหน้าร้านเนาะรีวิวร้านในที่มอนจังหน่อยเนาะ รีวิวร้านให้ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างหน้าเนาะอันนี้เบิ่งตอนนี้ก็เบิ่งข้างแมมอันนี้ก็ คนลายว่าจานมา อ๋อพับเขา เออนั่นแหละ พับเขาพับเขาพับเขา
เอาอยาก
เป็นงานเลยทีนี้
เลยแต่งอยู่
เอาให้มันหกกันนะนี่อ่ะ
ระวังมันชีหวดปากจะฟ้องเนี่ย
ไม่สิประคองให้ไหนปากให้ตัวเองให้ไม่หกอ่ะ
เออคือกินข้าวนั่นละอืมแต่ว่าเคยกินปะ บ่เคยจักเทื่อ แพรรี่บอกบ่เคยกินจักเทื่อ มายองเคยกินแล้วตัวหนึ่ง
นุ้ยมันกินข้าว
เอาพี่มอนบ่ได้มา บ่มามื้อนี้ พี่มอนไม่มาแล้ววันนี้
ยังไม่ออกมา
อ๋อ แล้วยังให้เอามาชิมสักคำหนึ่ง
ก็ต้องกินอ่ะ
เฮ้ย มาชิมสักคำ
อ่ะ
อืม อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม
อิ่มไว้แค่มอน
อืมใช่ครับแหม่มไม่ต้องไปใช้หรอกใคร
คนที่นี้ของล่าว คนลาวแห่งลายกันกระดอก เป็นเต็ม บินหอสามโมงไงบ่มีคน
ค่อยๆผ่อนลงลูกดีใจแน่เลย
อืมเป็นไรไหม แซ่บบ่
อืม
ทำไมนางไทยแล้วบัดเนี่ย
กินด้วย
กินกินเดี๋ยวจะกิน
นี่อย่าง
อ่ามาบุกกับแหม่มทำงานนะทุกคนมาเนี่ย หนึ่ง อี พี เนาะ อี พี หนึ่ง อ๋อ
กำลังกินแซ่บ
เรากินแซ่บ สแหม่มในร้านกินแซ่บ
แซ่บเป็นหมู
ขอบคุณค่ะ
ร้านกินแซ่บร้านเนี่ย
อ่ะแล้วเขาทำให้เปล่า คุณแม่เสียดายแง่หมด
เพราะว่ามันเอาไปไว้บุญลงเด้อ เฮ้ยบุญลงบ่เห็นว่าจะอาบน้ำมันบุญลงมาเนี่ย
ไม่มันมีอันนั้นอยู่นะกล่องอะไรบ้านป้าอยู่อันหนึ่ง
นี่น้ำจิ้มแบบอืมทุกคน น่ามาก
ไปเอามาที่ไปเอามา
กำซ้ำ เฮ้ยถ้าเสียงมันดัง แล้วทีไปถ่ายเบิ่งมุงมุงเต้าเนาะทุกคนเนาะไปไปถ่ายมุงเต้าเนาะนิดนึงเนาะ ถ่ายบ่ ไปบ่
ส่วนเขาไปบอก
ชวนเจ้าเด้
ไปเร็ว
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเรื่องแล้วทุกคนมุงเต้าในป่าเก็บโตอยู่ ป้าไว้ไหน
เอาไปไว้ข้างนอก
ป่าเก็บตัวเองเลย ได้จะถ่ายเบิ่งนะทุกคน รีวิวรีวิวอันนี้จะเป็นข้างในเนาะ เตรียมของในตอนเย็นๆในลูกค้าน่าจะเยอะ นี่ หน้าร้าน หน้าร้านก็จะประมาณนี้แล้วทุกคนนี่ ไม่ถ่ายมัน อ่านาลานคิดตัวนะ ร้านขายส่ง อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวมันที่ติดกันนะทุกคน มาได้เด้อ มีของหวานของหยังไปในได้ขาย ปลาหวาน ขนุนทอด มีเบิด มีให้ซิมพร้อม มาซิมได้นะ ถ้าอยู่แถวพานทองเนาะ มาซิมได้นี่เจอป้าแน่นอนถ้ามาทักเลยถ้าใครจำได้ทักเลยนี่ มาเลย
มาเลย
มาเลยครับเจอป้าแน่นอนที่มี ซิมีน้ำเก๊กฮวยนี่ชาไทยนี่มีอันนี้ความโบเลี้ยงนี่ป่าคายเนี่ยทุกคน เทไทยเบอร์ของมันแล้วเนาะไทยกลางวันนะอันนี้ก็ จากเห็ดอะไรยังอันนี้ก็ดี โอ้ เนาะ จากเห็ดอะไรยัง โอ้ แม่นั่งกินจ้ะ
หิว
ใช่ไหมหิวปะ
หิว แซ่บนะเผ็ด อืม
หิวแห้งเนาะ
เออโทรหา
เอาโหลดเอาโหลดเอาโหลด
อืม
แสบ
เอามากิน
เฮ้ยอ๋อคือลองลอง รอบได้ จะมาหัวหางแค่นี้ได้
อืม
อืมยังห่อให้ปะ
เออ
ก็อยากใส่น้ำละลาย
จะจุ่มสิ
มันคือยานี่มีเสียงยาในอันนี้ เก็บคม จุ่มได้ได้ฮะ
จะใส่ข้างๆอืม ตัว ตัวตัว
แสบร้าย ไปใช่ ฮะแม่ไม่ใช่นะ
เรางอก
เราท้องออกเหรอ มามาทุกคนมามากินน้ำกันแซ่บๆ <coughs> มื้อนี้มาตามติดชีวิตของทีมงานเพิ่นเนาะมื้อหนึ่ง
ไก่
ฮะ
บอกเอาลง
เห็นบ่ยามันแล้ว
ไปมันมันถึงไป
ขนาดว่ามันสามไม่ได้เนี่ยแกเอาไม่ได้เลย ตามชีชีวิตเพิ่นหนึ่งวันเนาะ กับแม่
ไม่เห็นในเขา
เลี้ยงเขา
ปิดไหล
นี่เลย
เออ
อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่เนาะพี่น้องเลย อันนี้ร้านนี้เพิ่นเลี้ยงเนาะทุกคน เลี้ยงแบบเลี้ยงลูกน้องแบบ ซ้ำมาก เลี้ยงลูกน้องเต็มที่อะร้านนี้เฒ่าแก่ใจดีร้านนี้ การเที่ยวร้านนี้ ถ้าแม่ไหมถ้าแม่มาก่อน
เออนี่ไงก็ตั้งแบบนี้ไงแล้วก็แบบว่า
อืม ร้านนี้
ไลฟ์ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
ไม่ไหล
อ๋อนี่ไม่ใช่โทรศัพท์ หยองรอเอาเคสดิเดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ย
ร้านนี้ เฒ่าแก่ใจดีเลี้ยงลูกน้องกินแบบ
ปกติมันมากี่โมงนะเสื้อส้มอ่ะ
ช่วง
บ่ายโมงมันก็มาแล้วเนาะ
ฉ่ำๆมาก
ไปสองไปสามสามโมงส่วนมา
เสื้อส้มนะ
นี่ นะ
ป้ากับบุกิน
เดี๋ยวจะไปลงคลิปตอนเนี่ย
ป้าเห็นเจ้าถ่ายคลิปเลยแล้วบุกไกลเลย
โอ้ยป่าแล้วเผาอยู่
แกยังไม่กินหรอก
อ่ะเด้อกินก่อนเด้อพี่โนนจะเผาน้ำมันเนี่ย
แกชอบ แกรู้ว่ากินช้าใช่ไหมล่ะแกก็จะค่อยกินแล้วกินคนเดียวโคตรช้า
เออใช่ใช่ มาทุกคน มาทุกคนมา
เอาเอา
ถ้าฉันจะแปลฉันจะแปลให้เธอดู
เอาเอาเอา เอ๊ะอย่างนี้แม่
อ๋อ
อืมเข้าเอิญในยังนะ เข้าเอิญในยัง เมียงห่อเมียงวะ ทุกคน ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก อืม
ฉ่ำมาก อร่อยมาก
แซ่บน้ำกันเด้อจ้า มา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  นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แซ่บ
มาแซ่บน้ำกัน
อืม
โอ้ปลา คุณนุ่งก็กินย่างไปย่างมาเลย
เรียวๆเลยได้ได้เขาตั้งกล่องไว้นะ ถ่ายคลิปช็อตนับ
ไม่เห็นถ่ายแบบนี้เลย
กล่องกระตีไปเลยฮะ
ถ่าย
ต้องถ่ายแบบนี้เนาะ
ก็เห็นคลิปสดหน้า
อ่าเดี๋ยวถ่ายอยู่
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ตอนห่อไหน
เออเอากินกินคำนี่แหละจะปิดคลิปแล้ว
ถ้าฉันอร่อยอืม
เสียงพัดลมมันกระดังเจอ วึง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  อะไรปะแซ่บแห้งแซ่บอยู่ทุกคนนะ อ่าทุกคนเนาะคลิปนี้ที่ถ่ายเมืองวันแหละเพราะว่าถ้ามีโอกาสได้ถ่ายกลางวันเนาะ เพราะว่ามีถ่ายแต่กลางคืนก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนี่ได้เห็นแหละทุกมุมทุกซอกทุกมุมเนาะการทำงานของชาวแหม่มนี่แหละ การทำงานของชาวแหม่มเลยนี่ แม่นปะการทำงานมาดิ สำหรับคลิปนี้บ่าวหยองสิฝากไว้จำนี้แหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่เด้อทุกคน แซ่บหลาย ไม่ใช่ ฮะแม่ไม่ใช่นะ
ไปเอางอก
เราท้องงอกว่ะ มามาทุกคนมามากินน้ำกันแซ่บๆ <coughs> มื้อนี้มาตามติดชีวิตของทีมงานเพิ่นเนาะมื้อหนึ่ง
ไก่
ฮะ
บอกเอาลงๆอีก
เห็นบ่อย่ามันแล้ว
ไม่มันมันถึงไป
ขนาดว่ามันสามนี่แหละเนี่ยเอาไม่ใช่เลย ตามติดชีวิตเพิ่นหนึ่งวันเนาะ ครับแม่
ไอเห็นในเขา
เย้ขาว
ปิดไหล
นี่เลย
เออ
อันนี้จะเป็นขาวมันไก่เนาะพี่นนท์เพิ่น อันนี้ร้านนี้เพิ่นเลี้ยงเนาะทุกคน เลี้ยงแบบเลี้ยงลูกน้องแบบ ซ้ำมาก เลี้ยงลูกน้องเต็มที่อะร้านนี้เราแก่ใจดีร้านนี้ ร้านเดียวร้านนี้ ถ้าแม่ไหมถ้าแม่มาครับ
เออนี่ไงก็ตั้งแบบนี้ไงแล้วก็แบบว่า
อืม ร้านนี้
ไลฟ์ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
ไม่หลาย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ ยองรอเอาเคสดิเดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ย
ร้านนี้ เขาแก่ใจดีเลี้ยงลูกน้องกินแบบ
ปกติมันมากี่โมงนะเสื้อส้มอ่ะ ช่วงบ่ายโมงมันก็มาแล้วเนาะ
ฉ่ำๆมาก
ไปสองไปสามสามโมงส่วนนะ
เสื้อส้มนะ
นี่
ป้ากับบุกิ
นะเดี๋ยวจะไปลงคลิปตอนไหน
ป้าเห็นเจ้าถ่ายคลิปเลยแล้วบุไกลเลย
โอ้ป่าแล้วเผาอยู่
แกยังไม่กินหรอก
อ่ะเด้อกินก่อนเด้อพี่นนท์จะข่าวน้ำมันเนี่ย
แกชอบ แกรู้ว่ากินช้าใช่ไหมล่ะแกก็จะค่อยกินแล้วกินคนเดียวก็ช้า
มาทุกคน มาทุกคนมา
เอาเอา
ถ้าฉันจะแปลฉันจะแปลให้เธอดู
เอาเอาเอา เอ๊ะอย่างไรแม่ม
อ๋อ
อืมเข้าเอิญในยังนะ เข้าเอิญในยัง เมียงห่อเมียงวะ ทุกคน สามารถ
ฉ่ำมาก
สามารถ อืม
ฉ่ำมาก อร่อยมาก
แซ่บๆกับการเด้อจ้า มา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  นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แซ่บ
มาแซ่บน้ำกัน
ๆอืม
โอ้บาย นุ่งก็กินย่างไปย่างมาเลย
เดี๋ยวเลี้ยวเลยได้แต่เขาตั้งกล่องไว้นะ ถ่ายคลิปช็อตนำ
ไม่เห็นถ่ายแบบนี้เลย
กล่องกระตีนเลยฮะ
ถ่าย
ต้องถ่ายแบบนี้เนาะ
ก็เห็นคลิปสดหน้า
อ่าเดี๋ยวถ่ายอยู่
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ตอนห่อไหน
เออเอากินกินคำนี่แหละจะปิดคลิปแล้ว
ถ้าฉันอร่อยอืม
เสียงพัดลมมันกระดังเออ เวิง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  อะไรปะแสบแห้งแสบอยู่ทุกคนนะ อ่าทุกคนเนาะคลิปนี้ที่ถ่ายเมืองวันแหละเพราะว่าเขามีโอกาสได้ถ่ายกลางวันเนาะ เพราะว่านี่ถ่ายแต่กลางคืนเขาไม่ค่อยเห็นอะไรนี่ได้เห็นแหละทุกมุมทุกซอกทุกมุมเนาะการทำงานของชาวแหม่มนี่แหละ การทำงานของชาวแหม่มเลยนี่ แม่นปะการทำงานวะนี่ สำหรับคลิปนี้บ่าวหยองคิดฝากไว้จำนี้แหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่ในเด้อทุกคน อ่าแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ผมในเด้อครับ จะได้มีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะฝากแชร์ออกไปนำเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวหยองสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี สบายดีครับผม บ๊ายบาย